กิ๋นได้พี่ น้ำเย็นนะ เย็นมาก
ตื้นนะ
ตื้นแน่
เทลง
น้ำหวาน หวานไหม หวานมาก ไม่หวาน ไอ้สวนสาธารณะบ้านลมครับ บ่อน้ำพันปี๋นะครับ
พันปี๋
ครับ
แล้วมีน้ำ
น้ำนี่จะมีตลอดเลย บ่อน้ำพันปี๋นี่ เย็น เย็นมากนะครับ
น้ำจะมีอยู่ตลอด
น้ำกิ๋นได้เลย น้ำออกหวานๆ ครับ จะเลี้ยงทั้งหมู่บ้านนะครับ เป๋นต้นน้ำของหมู่บ้านนี่เลยครับ บ่อน้ำนะครับ น้ำมีตลอดปี๋ บ่เคยแห้ง